บ่าวภูสวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับส่วนแนวทางนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่มานะครับท่านผู้ชมหลุดไปนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่ สองกับห้านะครับ เด่นอยู่ที่สองรองห้านะครับ จับคู่นะครับ สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับ ส่วนเลขสามตัวก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์ สองห้า หนึ่ง สองห้า สอง สอง ห้า สี่สองห้านะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนปลอดภัยทุกท่านนะครับแอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ ห้านะครับวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ